ครับวันนี้ไปตลาดนะครับ ไปได้ปลาสลิดมานะครับ2 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเกล็ดออกนะครับ เอาไส้ออกแล้วก็เตรียมตากแดดนะครับพรุ่งนี้จะทำปลาแดดเดียว นะครับปลาสลิดแดดเดียวนะครับ โอ้ขายที่ตลาดเขาขายแพงมากนะครับ ตัว2ตัวนะ50-60 บาทเลยนะครับ แต่ผมซื้อมาไม่แพงนะครับ ซื้อมา2 กิโลนะครับ แต่ทำไม่ทานนะครับ ชอบทานนะครับ ทานมากนะครับปลาสลิดบางส่วนผมอาจจะย่างวันนี้ย่างไฟทาน นะครับ ปลาสลิดสวยๆเลยนะครับดูตัวครับ เดี๋ยวผมจะเอาเกล็ดออกก่อนนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนที่ผมเอาเกล็ดออกมาแล้วนะครับ เอาเกล็ดออกแล้วก็ตัดคอนะครับตัดหัวทิ้งก่อน นะครับที่เหลือก็จะเอาไว้ตากแดดแดดเดียวในวันพรุ่งนี้นะครับโอเคครับ
ให้ซอมบี้ช่วยจัดการ
นี่ครับ ช้อนที่มีความแข็งแรงนิดนึงนะครับ
อะไร
นะครับได้ปลาสลิดสวยๆ
ตาแบ๊วเปิดท้ายทอยแล้วเว้ย
ครับนี่ครับ ปลาที่ผมเอาเกล็ดออกแล้วนะครับ ผมเห็นในตลาดเขาทำประมาณนี้นะครับ เทคนิคการทำปลาแดดเดียวนะครับ เกล็ดออกตัดหัวออกนะครับ ซึ่งผมจะมาหมักนะครับ หมักนี่ครับหมักเกลือนะครับ เกลือนะครับ เติมผงปรุงรสนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ กระเทียมเดี๋ยวผมจะโขลกเกลือกับกระเทียมเข้าด้วยกันแล้ว มาหมักไว้นะครับ ผมจะทิ้งไว้1 คืนพรุ่งนี้เช้านะครับ ผมจะตากนะครับเนาะ นะครับ แต่บางครั้ง30 นาทีก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ ถ้ามันเป็นกลางวันนะแต่ของผมเป็นกลางคืนมันไม่มีแสงแดดอยู่แล้วนะครับ ก็จะหมัก เกลือแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ นี่ครับปลาอ้วนๆนั่นเลยปลานะครับสลิดอ้วนๆเลยนะครับ ครับน้องพึกก็มาช่วยพ่อนะครับ น้องพึกมาช่วยพ่อหมักปลาครับ ครับลูก
เจ็บไหม
ขยำ แล้วหมักนะครับหมัก
เอ้ยลูก
นี่กระเทียมเกลือแล้วก็
มีแต่คำ
ใส่รสดี
ใครทำกระเด็นใส่หนู
<laughs> พ่อนั่นแหละ <laughs> น้องช่วย โอเค
พอแล้วไปล้าง
ครับ ครับ อุปกรณ์ตากพร้อมแล้วนะครับ รูดซิปได้ด้วย ขั้นตอนต่อไปก็ จะหยิบปลาใส่ทีละตัว นะครับจากข้างบนก่อนก็ได้ข้างล่างก็ได้แล้วแต่สะดวก เนื่องจากปลามันไม่ได้ตัวใหญ่นะครับก็ใส่ได้เยอะเลย ป้องกันแมลงวันนะครับ ได้ด้วยนะครับ แมลงวันจะไม่ขี้ใส่ มันรูดซิปได้ เราทำเองนะครับปลอดภัยนะครับ เองกินเองนะครับ ตากแต่สะอาดสะอาด ที่พ่อค้าแม่ค้าเขาไม่รู้เขาทำยังไงเราไม่เห็นนะครับ ของเราแน่นอนครับ ครับต่อไปเราจะไป พลิกปลาแดดเดียวที่เราตากไว้นะครับ เราจะไปพลิกนะครับ ครับ ไม่แวะเนาะ ครับครับ บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ครับไปลูกไปเราไปทำปลาเดี๋ยวเราไปพลิกก่อน เราจะเลื่อนออกไปให้มันออกแดดออกมานะ มาครับ โอ้นี่มันจะ นี่ครับ ปลาที่เราตากไว้ตอนเช้านะครับ เริ่มจะแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะพลิกกลับด้านก่อนนะครับ เรากลับด้านแล้วก็เลื่อนออกไปนะครับ มีมดแดงมาลุมด้วยนะฮะ <laughs> มาลุมเลย นะครับเดี๋ยวเลื่อนออกมาใส่แดดก่อน นะครับ เดี๋ยวพลิกกลับด้านพอช่วงเย็นก็เป็นปลาแดดเดียวได้แล้ว นะครับเอาลูกมา ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ใครจะช่วยพลิกนี่ ตรงนี้นะครับนี่ลูก อ่ะเนี่ยจับพลิกเลยเนี่ย
แต่ระวังมดมันเข้าด้วยนะ
เนี่ยจับพลิกได้ไหมโอ้จะแห้งแล้วเนี่ย แค่แดดเดียวเมื่อเช้านี้นะเนี่ย เอาลูกจับพลิกจับพลิก โอ้ดีมากเลยดีมากเลยแห้งเร็วดี นะครับเดี๋ยวก็ได้ทอดละ ตอนเย็นก็ทอดได้ละ อ่ะน้องพึ่งถึงไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพ่อช่วยพลิกก็ได้ แห้งดีเหมือนกันแห้งเร็วเหมือนกันนะ โอ้ยหลุดแล้ว โอเคเดี๋ยวพ่อมัดไว้ก่อนลูก มัดดีๆก่อนแล้วกัน ปู่ย่าตายาย ล้อเมีย อยู่สันสุข บา ไปลูกโอเคละ นะครับ
ต่อไปแล้วนะ
เลื่อนเลย นี่ครับปลาแดดเดียวของผมนะครับ สลิดแดดเดียวของผมนะครับ นี่ครับปลาสลิดแดดเดียวของผม เนี่ยนะครับ พอดีวันนี้แดดจัดพอดีเลยนะครับ แห้งเร็วนะครับเย็นนี้ก็ได้ทอดแล้ว น่ากินนะครับน่ากินครับดูครับ อ้วนๆตัวต้นอ้วนจำม่ำเลย นี่ครับการถนอมอาหาร ใครก็ทำได้นะครับทำง่ายๆ กระเทียมนะครับ เกลือนะครับ ผงปรุงรสใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ นี่ครับทอดอร่อยเลยนะครับ นะครับ มีมดด้วยนะครับนี่เป็นธรรมชาตินะครับ มดเขาก็ต้องการอาหารนะแต่เขาเข้าไม่ได้ นะครับ
ข้าวหมกปูกับข้าว
มาแล้วครับปลาสลิดของเรานะครับ
นี่ข้าวหม้อปลาเดี๋ยวพี่แม่ทำ
ปลาสลิดแดดเดียวทอดนะครับ เห็นไหมฮะน่าทานไหมครับ
เราเป็นคนแปลเองแต่เราให้คนอื่นพาก
เข้ากันดีเลยกับส้มตำนะครับ เข้ากันดีกับส้มตำนะครับ อะไรแม่อะไรครับ ว้าวเนื้อเป็นไงเนื้อเป็นไง
อร่อยดี
อะไรดีเนาะ
อร่อยดีมีประโยชน์
ลูกมากินลูกลงมากินเร็ว กินปลาสลิดลูก
น่ะดูกำลังกินอยู่น้องกินแล้วเนี่ยน้อง
ให้น้องด้วยให้น้องด้วย น้องกินแล้ว
แม่ข้าวหม้อข้าวหม้อ
มีปลาทูด้วยนะครับโอ้ของน้องใช่ไหมครับ
ของพี่พี
น้องอีพีครับมองเนื้อปลาสลิดโอ้โหมีประโยชน์มีประโยชน์มีประโยชน์
พี่พีอ่ะลูกพี่พี พี่ครับอ้าว
อร่อย
ข้าวเหมือนเมื่อวานเลยอ้าว
นั่นคือข้าวเม่าของกุ้งข้าวมันแต่
ปลาสลิด อ่ะลูกอันเนี้ย กุ้งหนูก็ใส่ทีหลังเอานี่ปลาไปก่อนเอากิน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ wangkham family ครับขอบคุณครับ